โอ
โอ้
ทุกคน้
น่ากินมากเลย
ระยิบระยับมากๆสวัสดีครับ
Papapha มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ป้าผานะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับ ขันติคร
โอเคัค่ะ
บ
วันนี้นะคะ ช่อง Papapha นะมาแล้วค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะ เราก็มาพบกันกับน้องขันติค่ะ
เย้
วัน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากิน เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ กับอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ สายรุ้ง
โอ้สายลุงเป็นสลามนะสลามสายลุงนั่นเองนะคะ
<laughs> สวยมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าสลามปกติแบบเอ้ยพี่พาต้องแบบมาเล่นกดๆไม่ใช่หรอทำไมคลิปนี้เอามาวางแล้วมีติแบบนี้แสดงว่า
เราต้องกินแน่เลยค่ะ
ใช่ครับวันนี้นะครับติก็จะมากินพี่พานั่นเองครับไม่ใช่
กินให้หมดนะเตกินให้หมดนะ
หลายวันนะเนี่ยหลายวัน
กินให้หมด กินไม่หมดไม่ให้กลับบ้านเอ๊ะที่นี่ที่ไหนคะเนี่ยบ้านตีเนี่ย
โอ้ เออวันนี้นะครับพี่พาเนี่ยมาบ้านตินะครับแล้วก็แบบยินดีมากเลยที่แบบว่าได้มาเป็นแขกรับเชิญเพราะปกติเนี่ยจะขายโรตีอ่าคนละแขกกัน
อันนี้นะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะ
วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาบ้านติทั้งทีต้องกินอะไรที่มันเป็นกินได้พี่พาเนี่ยเล่นสลามมามากมายและวันนี้เรามาลองมาเจอกับสลามสายรุ้งกินได้ครับ
ใช่ ใช่ ว้า วสีสวยมากๆเลยค่ะวิธีทำมาให้ทุกคนดูค่ะถ้ายังไงเราไปดูกันเลยโอเคเราจะเทลงกันเลยค่ะโอ้โห
ดูวิธี
โอ้โหอะไรอะคะเป็นผงมุกเหรอคะ
ครับเป็น ไม่ใช่ครับผงมุกซึ่งกินได้
อ๋อ เป็นผง
edible นะครับกินได้นะครับทุกคน
อ๋อนี่
เฮ้ยสวย
ดูดิเฮ้ยเหมือนเลยอะ
สวยเฮ้ยสวยมากสวยมากไม่ใช่สวยมากเล็บสวยมาก
ตี เหมือนเลย ตีอะ
เดี๋ยวพี่พี่ตักได้เลยครับนี
โอ้โห
่ เอาจริงๆอันนี้กินได้เหรอกินได้นะครับทุกคน
เฮ้ย โอ้จริงเฮ้ยมันแบบ
อย่าไปอ่าลังเลกับอันที่กินได้กับไม่ได้นะครับอย่าไปสับสนนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวพี่พาลองลองแบบคนก่อน
คนเหรอ
ใช่ให้มันเข้ากัน
อุ๊ยติมันเหมือนเป็นมุกจริงๆอ่ะดูดิ
สวยมาก
สวยอยู่เหมือนอยู่ในทะเลเลยอ่ะดูดิ
ใช่ครับ
เหมือนเล่นสลามจริงๆนะติเนี่ย
อุ้ยแล้วแบบมันเงามากตอนนี้คือ
ใช่ ดูดิ
ดูแล้วควันนี่คือแบบอุ้ยความยืดมาแล้วเริ่มมาแล้วพอเขาเย็นตัวนะครับทุกคนเขาจะมีความหนืดมากขึ้นทุกคน
หู เนี่ย อ๋อ
อื
อย่างนี้นี่เอง
มน่ากินมากไปทำกันทุกสีแล้วเราไปเจอกันที่ <laughs> ที่นี่ที่สตูแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ตอนกิน
ที่แท่นกินกันเลยครั
แท่นกิน
บ
น่ารัก
จ้า ซึ่งทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ว่าทำเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เราไม่ได้มีแค่สลัมกินได้ครับมาหาติทั้งดีก็ต้องมี
ค่ะ นี่
ขันติสาหร่ายพวงองุ่นครับขายเก่งมากๆเลยนะครับ
อันนี้ค่ะเดี๋ยวให้ถืออันนึงนะคะที่แบบโปรโมทช่วยกันนะคะ
นี่นะครับบอกเลย ขันติสาหร่ายพวงองุ่นนะครับแค่ซองละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้โปรโมชั่นซื้อสามส่งฟรีครับทุกคนสามารถเข้าไปที่สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจขันติเมอร์แมนนะครับเป็นไง
อืม โอ้โห ตรงนี้ได้เลยค่ะ
คล่องมากเลยนะครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราเตรียมสาหร่ายที่ตีได้แช่ไว้แล้วนะครับนี่ทุกคนหนึ่งซองได้เยอะมากซองเล็กแบบนี้ฟูแบบนี้จะเป็นไงไปดูที่คลิปพี่พาได้เลย
อืม
มีแบบรีวิวห้าซอง
ใช่
ห้าซองนี่คือหนึ่งโลกินไปได้ยังไงมันเยอะมากนะครับทุกคนเอาพี่พาฝากถือนี้นะครับ
คืออลังการมาก เพราะว่าอร่อยมากค่ะขันติน้อง
ใช่ครับต้องแบบเออนี่
พี่ชอบมาก เพราะว่าน้ำจิ้มเขานะคะ แบบแซ่บมากค่ะนี่นี่น้ำจิ้ม
เอออยู่ๆทุกคนบอกมาดูสลามอยู่ๆมาเจอสาหร่ายไงเรามีด้วยนะครับเรามีสาหร่ายพวงองุ่นมาโชว์ด้วย
โอเคอ่านนี่เลยค่ะวางเลยค่ะ
อันนี้นะครับนี่เราจะลงวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าสไลม์กินได้กับขันติสาหร่ายพวงองุ่นเป็นยังไง
อืม อืม
และตีบอกเลยว่าพิเศษมากๆขันติสาหร่ายพวงองุ่นตอนนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีน้ำจิ้มหวานแล้ว
โอ้เหรอ
เพราะว่าแบบทุกคนมาคงว่ามันจะเข้ากันในสไลม์กับอันนี้เพราะว่าสาหร่ายพวงองุ่นกินกับของหวานได้หลายคนไม่รู้
โอ้ไม่เคยกิน เหรอ
เออนี่แค่วางฝั่งติฝั่งเดียวก็คือหมดแล้วพี่ผาก็หมดแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่
ให้เจด้วย
พร้อมแล้วครับทุกคนสาหร่ายพวงองุ่นแบบเต่งๆแบบนี้นะครับต้องขัดขายอีกแล้วล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวเรานะครับมาเล่นลองกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมันยังดูแบบล้นๆอยู่พี่
อยากกินแล้วค่ะ ใช่
ติต้องการ
โรย glitter หน่อย glitter
โอ้ไข่มุกครับเม็ดไข่มุกอ่ะต้องการโรยในสีอะไรดีครับ
ค่ะ โอ้ยโรยโรยไปเลยค่ะ
อุ้ยอ๋อหมดเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ โอ้ยอย่าโรยเยอะนะ
มันแพงมันแพงเอาอื่นได้ไหม
ไม่ได้ใช่
อันนี้สวยกว่าไหม
แบบโรยไปแค่แบบ
อ๋อเข้าใจละ
นิดเดียวไม่ได้แบบว่าทั้งหมดทั้งหมดอันนั้น โอเค
<laughs>
ออกกี่เม็ด
พอเนาะโอเคพอนะอะไร <laughs> อ๋อ
ไม่มีสักเม็ดเลย
เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะพี่เพราะอะไรอ่ะอ๋อมันตัน
โอ้โหติ
อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใช่ใช่เอาโรยไปเลยค่ะ
สรุปคนใส่ถุงมือไม่ได้โรยนะครับ หุย
เฮ้ยสวยโอ้โรยแล้วสวยมากเลยติดู
งั้นต้องโรยเยอะๆใช่ไหม
นี่ใช่ใช่
ล่าสุดนี้เหมือนไข่กบแล้วนะทุกคน
ดูดิอุ้ยสวยสวยสวยเนี่ย
หุยสวยมาก
ประมาณนี้
จะทำอินสตาแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนี่โรยไปเลย คือนี่ไงอลังการเนี่ยสลามของเขาต้องอย่างนี้ติ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วแบบ
ใช่เนี่ยพอเราตกแต่งอะตกแต่งโอ
ตีโรยเป็นสีได้ไหม นี่ทุกคน้
น่ากินมากเลย
ระยิบระยับมากๆทุกคนครับไม่รอช้าเรามาเริ่มกินกันเป็น
สุดยอดอ่ะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ กดไลค์คลิปอุ๊ยใครชอบสีอู้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะดิ
สลามโค้กครับทุกคน
ลุงค่ะทุกคนลุง แย่งกันอุ้ยสวยอ่ะดิน่ากิน
อุ้ย glitter เอาแล้วนะ หืม
อืม อืมมีความกรุบกรุบ
หืม
อืม
วันนี้ติรู้ครับว่าพี่พาไม่ได้มาเพื่อกินสลัมพี่พามาเพื่อ น้ำจิ้มซีฟู้ดของสาหร่ายพวงองุ่น
ได้ ใช่นี่เนี่ย
สาหร่ายพวงองุ่นสลับ
คือน่ากินหอมน้ำจิ้มมากสิ
จะลองกินกับสลัด
อืม
ว้าว สาหร่ายพวงองุ่นกับสลามครับ
อืม
มีน้ำจิ้มหวานนี้ให้นะครับทุกคนนี่จุ่มลงแบบนี้เลยมีทุกคนใครแบบเด็กๆทานได้นะเนี่ยลอง
อืม อืม
เชื่ออย่างว่าเข้ากัน
อืมอร่อยอ่ะ
มาก
อืม นี่กินด้วย
ไม่จำเป็นต้องแซ่บ
อืม
หวานก็อร่อยมาก
อร่อยจริง
เพราะว่าสาหร่ายของเตียมันไม่เค็ม
อืมอืม
แล้วก็ไม่คาวแล้วมันเค็มน้อยแบบน้อยมากๆไม่เค็มไม่คาว
อืม
มันไม่เค็มไม่คาวแล้วก็ไม่มีเมือกด้วยไงแล้วพอเจอกับความหวานมันก็แบบละมุนเข้ากับเนื้อเลย
อืม อืม
อื้อหือ สวรรค์บอกเลย
อืม
นี่
อืม
อืมอืม
อืม
อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเอาสาหร่ายมา mix ครับให้พี่พาลองแบบยืดมันเล่นครับทุกคนไอ้
ใช่
สิถือให้เลย
นี่ค่ะจิ้มจิ้มเหมือนเลยนะอาติ <gasps> โหยยืด้มากอะติ
โอ
โห
โห
เนี่ยเหมือนสลามจริงๆเลยอะติดูดิ
เฮ้ย สวยมากทุกคน
สวยอะ
อันนี้คือที่ทำวันแรกเนาะที่แบบมีสอนทำด้วย
ใช่เป็นเป็นเป็นมุกมุกด้วยค่ะสีมุกมุกยืดมากเลยติ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืดมากเลย
เดี๋ยวคนจะบอกว่ากินไม่ได้นะครับนี่กินได้เด้อ
อืมกินได้
แก แกดู ที่ตักมานี่คือจะกินแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่จะกินละ
อือหือ
อืม อืมอร่อยอร่อย
อืมรสเปรี้ยวๆรสบลูเบอร์รี่เนี่ยทุกคน
อืม อืม อืม
อือหือ
อ
อื
ื
อ
มยืดมากค่ะติ
มือติดพร้อมแล้วครับ
มาค่ะ จะขยำเลยนะคะ
หุยหุยมันดูแบบดูเป็นลาวาเนาะ
ดูเฮ้ยตรงนั้นเป็นกาแล็กซี่เลยอะ
เออใช่ ทุกคนมันเป็นกาแล็กซี่ทุกคนสวยมาก
อ๋อ สวยอะของตีสวยมากเลยเป็นกาแล็กซี่ของพี่ก็เป็นแบบ
เหมือนลาวาเรามีนี่ด้วยทุกคนยาพิษ <laughs> ไม่ใช่ ทุกคนอ่ะพี่พาเดี๋ยวน้องใส่ โอ้ยโอ้ย แล้วแล้วของหนูจะหมดแล้วหนูจะกินยังไงมันหมดแล้วอะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละของหนู อุ้ยกินเลยนะ อืม อืม อืม
อร่อยมาก
อ้าว
อืม สีฟ้า
โหเสียงติ
เหมือนหมูกระทะ
เซอร์ราวมาก เหมือนหมูกรอบ อืม
แรกๆก็ดีสักพักเริ่มเปื้อนแล้วทุกคน กินกับ
ยืดมากเลย
สไลด์พวงองุ่นบ้างพี่ถ้าเราแบบเราเอาสลัมไปจิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
work เมื่อกี้จิ้มแล้ว
เอ้า
มันจะได้จิ้มไปเลยเข้าหมดอ่ะ
เฮ้ย จิ้มผสมกับสไลด์มั่วไปแล้วตอนเนี้ย
จิ้มด้วย หืมหืม
หืม เฮ้ยทำไมมันอร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยแหละ
อืมหืม
<laughs> สายเก่ง หืม ทุกคนเราจะผสมสีอะไรกันนะ สวยมาก
work อ่ะตีดูดิ
วิเอาจริงๆนะครับแต่ละสีอะความยืดมันไม่เท่ากันเนาะแล้วแบบว่าอย่างเนี่ยสีม่วงอันเนี้ยกับสีเนี้ยจะยืดเยอะแล้วก็สีเหลืองที่นี่จะแบบอันดับหนึ่งมากยืนหนึ่งมากกาแล็กซี่จ้า
สีสวยมากอ่ะ อืม อืม สวยอ่ะ
อืมอืม
อืม
อุ้ยเยอะสีสวยมากอะไรนะฮะอืมอืม
อืม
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 คนตอนนี้นะครับเรากำลังอุ้ยทุกคนมันตอนนี้มีสาหร่ายพวงองุ่นเข้าไปด้วยเอาแล้วนะครับเราจะยกมา
ยืดโอ
ว้าว
้ เป็นแพรเลยค่ะทุกคนโอ
ดีมาก้
สวยอ่ะ
ณจุดๆนี้คือกินไม่ลง <laughs> เราเล่นกันแล้วนะครับตอนหลังๆนี่แต่แบบสวยจริง
สวยอ่ะดูดินะเราได้เล่นสลามด้วยเลยเนี่ยโอ้ยของติเป็นกาแล็กซี่อ่ะดูด
ขอิงพี่พาเริ่มเป็น
ใช่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะสวยอ่ะ
<laughs> เลือดเรือง เหมือนจาระบีเลย
ตาลพีอู้ทาดาทุกคนเป็นไงวันนี้นะคะ work มาก
สนุกมากพี่ปกติอะติก็จะแบบกินเนาะแล้วก็เล่นแต่ก็เออมันก็ไม่ปกติแล้วนะ
ไม่ปกติแล้วนะ
เออแต่ว่าวันนี้คือแบบว่าได้เล่นจริงๆจังๆเลยแบบแล้วสลามทุกคนใกล้ตัวกับทุกคนมากแล้วแบบทำกินได้นะครับไปลองทำกันได้เนาะ
โอ้ยเห็นไหมสนุกใช่ไหม ทำเล่นได้ทำกินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแล้วคนมันจะว่าดูแบบดูน่าเกลียดเลยเปล่าเราใส่ถุงมือนะเออให้เห็นก่อนเราถึงจะเล่นได้กินได้
อ๋อนี่เห็นปะ ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องขันติมากเลยนะคะที่มันเป็นแขกพิเศษให้กับ
ครับขอบคุณครับ
Papapha เนาะ
ยินดีครับ
แล้วถ้าใครอยากรู้นะว่าเรากินอะไรกันที่ช่องน้องขันตินะคะฝากติดตามให้ด้วยนะคะ
เข้าไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่พากันนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่บอกเลยว่าพี่พาคือผู้มีพระคุณของตีมากๆเลยนะครับ ใช่ตั้งแต่ยังไม่ดังตั้งแต่ยังไม่มีช่องขันตีนะครับเขาให้โอกาสตีฉะนั้นเราอย่าลืมกดติดตามพี่เขากันเยอะๆนะครับ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็แบบช่องพี่เขามีคลิปสนุกๆตลอดเลยเป็นคนอะไรไม่รู้ขยันลงคลิปบ่อยมาก
ลงคลิปทุกวันนะลงคลิปทุกวันนะคะอุ้ย
ใช่ขยันมาก ขยันมาก
work มากเลยค่ะ
โอเค คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมคู่กันแล้วเราก็จะยืดคนละมือกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะเล่นต่อนะคะทุกคนแล้วขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะ
โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย love you ค่ะหุย
บ๊ายบาย จุ๊บ อุ้ยยืนมากเลยติอุ้ย
พี่ ว้าว